ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการครัวบ้านๆครับโดยแม่ครัวบ้านๆทั้งสองท่านนะครับคุณนายปิ่นแก้วแล้วก็ คุณปัทมาพรนะครับก็แม่ครัวบ้านๆทั้งสองท่านนะครับจะพาทำอาหารนะครับทุกๆวันนะครับเป็นเมนูที่เราประยุกต์แล้วก็ ปรับปรุง ประยุกต์ตามฤดูกาลแล้วก็ตามเหตุการณ์ตัวนะฮะแล้วก็ตามวัตถุดิบที่เขามีอยู่ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับในช่วงนี้นะฮะก็จะเข้าสู่เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วนะครับ ก็หน้าหนาวนี่นะครับพี่น้องชาวบ้านทางภาคเหนือล้านนาก็จะนิยมปลูกผักนะครับ หลังจากปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับก็น้ำท่าดินก็อุดมสมบูรณ์นะฮะพี่น้องชาวเหนือล้านนาเราจึงมีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไว้บริโภคกันภายในบ้านเรือนนะฮะ และก็บางท่านก็ทำเป็น กิจลักษณะนะครับเป็นลักษณะเชิงพาณิชย์นะครับปลูกขายก็มีสร้างรายได้งามให้กับครัวเรือนทางภาคเหนือตอนบนเรานะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเมนูอาหารวันนี้จะเป็นเมนูที่เขาเก็บผักเก็บไม้จากที่เขาปลูกในบริเวณบ้านเรือนนะครับเป็นผักหลากหลายชนิดนะครับนำมา ประยุกต์เป็นอาหารเมนูอาหารพื้นเมืองเหนือเขานั่นก็คือแกงแคนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ เขาจะพาท่านไปทำอาหารเหนือนะครับก็คือแกงแคนะครับแกงแคของเราวันนี้จะเป็นแกงแคที่ใส่ จิ้นย่างหรือว่าจิ้นแห้งนะครับจิ้นหมูแห้งที่เรามีอยู่นะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราไปทำแกงแคกินกันดีกว่าครับเชิญครับ
จ้า
ครัวบ้านๆปะกันทำแล้วนะเจ้าวันนี้ย่างกี่ดำ
มา จะแกงแคพอดีของในตู้ผักเราเหลือเยอะก็เลยเอานั่นเอานี่มานิดอย่างละนิดละหน่อยค่ะจะแกงแคหมูนึ่งนะคะหมูตากแห้งนึ่งค่ะแล้วขาดไม่ได้แซบนัวนะคะก็ใส่อยู่เหมือนเดิมไงก็ฝากแซบนัวของพวกเราด้วยนะคะ บายค่ะตำพริกแกงกันมาค่ะมาตำเครื่องแกงกันเนาะมีตะไคร้ หอมแดงกระเทียมพริกนะคะพริกไม่ต้องเยอะเนาะ หลุดเม็ดมั่งอะไรมั่งใส่พอมีสีสันเราลอยพริกขี้หนูเอานะคะ
อันนี้พอน้ำพริกกระเทียมหอมขาวหอมแดงเนาะ
ค่ะ จ้าพริกกระเทียมหอมขาวหอมแดง
หอมขาวหอมแดง ตามเข้าไป
ตามเข้าไป เดี๋ยวกะปิใส่ทีหลังเนาะวันนี้แซ่บนัวก็ต้องใส่นะคะแต่ใส่ไม่ต้องมากให้มันมีรสชาติ มาค่ะเสียงโขกเสียงโขกเดี๋ยวใส่กะปิเนาะ
ใส่กะปิเนาะ
ขาดไม่ได้แซ่บนัวนะคะ ใส่ลงไปมากน้อยแล้วแต่ชอบนะคะกะปิ อันนี้เราจะไปใส่แซ่บนัวอยู่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแกงเลยแกงแคผักรวมผักเยอะๆเขาเรียกแกงแคทางภาคเหนือ
ผักสปะสเปะเจ้า
เจ้าของในตู้ของในตู้โอเค
บ้านนี้นะ เจ้า
โอเคค่ะเราไม่ใส่น้ำมันเยอะเนาะเราเอาน้ำมัน
ลงผัดเนาะ
ที่ ติดกระทะนี่นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่พริกแกงกัน เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะผัดพริกแกงกันเนาะผัดพริกแกงแกงแคกันนะคะ คือพริกลอยเอาเนอร์สีพริกอาจจะแบบอันนี้หน่อยเนาะแต่เราผัดพยายามผัดให้หอม เพราะมัน ถ้ามันหอมแล้วมันจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะผัดไปเลยค่ะน้ำมันคลุกคลิกเนอร์ใส่เยอะมันเยิ้ม ค่ะ
หมูเข้าลง
ใส่หมูอบแห้งนะคะ ค่ะผัดไป แกงแคนี่มีสองแบบนะคะแบบน้ำและแบบแห้งเนอะ โอเค ใส่น้ำลงไป โอเคค่ะรอน้ำเดือดเดี๋ยวเอาผักลงค่ะน้ำเดือดหมูเปื่อยนะคะใส่ผักนะคะโอเคนะคะมือพี่สะอาดอยู่เนาะ
ลงไป
ผักนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล
มีผัก้
ว
มีหางหวายมีผัก
เดี๋ยวนะ มีชะอม
มีผัก
ผักขี้หูด ถั่วพลู
มะเขือ
มะเขือ
มีทุกอย่างเจ้า
บวบเหลี่ยม หางหวายคือของอยู่ในตู้งั้นเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้ง
คนเข้าไป นับเป็นห้องแกงเค
โอเคนี่แกงแคคือของทุกอย่าง
สปะสเปะ
เนาะ
ทางเหนือเป็นห้องกัน
บางคนใส่อะไรนะจะข้านเหรอใช่ไหม
จะขันแต่วันนี้ห้องมันมีจะขัน
จะข้าน แต่คือเราไม่ได้ปลูก
แต่ขาดได้คือน้ำปลาร้าอ่ะใส่ไป
โอเคนี่นะคะ
ขาดพอได้คือน้ำปลาร้านะเจ้า
เราใส่ผงนัวก่อนเนาะผงปรุงรสกับเกลือ
ผงนัวกับเกลือ
นี่นะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าเนาะ
โอเคค่ะ ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าเรานะคะบอกได้เลยเขย่าก่อน เนี่ยค่ะมันจะข้นนะคะเห็นไหมคะ สั่งได้นะคะทุกช่องทาง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทัพพีทัพพีครึ่งอ่ะ
ใส่ไปหอมนัว เดี๋ยวถ้าพักซุกเขาก็ มากินแต่กันนะเจ้า มาครัวบ้านๆมาป้ากันทำแล้ว
เรียบร้อย
กินข้าวกับอย่างดีเจ้าดำวันนี้
ควันจุ้งๆเลยแกงแคผักในบ้านเราเองค่ะใส่หมูนึ่งแห้งนะคะ
หมูย่าง
แล้วก็จะมีต้มไก่จิ้มแจ่วพอดีพี่ทำแจ่วเนาะค่ะแจ่วก็จะมีอะไรมีพริกป่น ชูรสน้ำปลา มะนาว ถ้ามีข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วนะคะโรยผักชีเห็นหน่อยคือจิ้มแจ่วละแล้วก็จะมีของว่างคือมะม่วง แล้วขาดไม่ได้แซ่บนัวของพวกเรานะคะ ยังขายอยู่นะคะ6 ขวดขึ้นไปติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ ต้มยำตำแกงได้หมด ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เพจคนเหนือด้วยนะคะ พวกพี่อยู่ในนั้นครัวบ้านๆและสุขาพาสุขและกินแซ่บกินนัวอยู่ที่นั่นนะคะ
จ้ามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า
จ้ามามามา
เป็นได้ไหมครับแกงแคนะฮะก็ไม่ยากนะฮะการทำง่ายๆนะครับ ประยุกต์ตามเหตุการณ์ตามวัตถุดิบที่เรามีอยู่ตามฤดูกาลตัวนะครับ แกงแค วันนี้จะเป็นแกงแคจิ้นแห้งนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับก็คิดว่าทุกท่าน จะผมขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านครับ มาลองชิมฝีมือของแม่ครัวบ้านๆนะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอาหารนะครับโปรดติดตามรายการของเราต่อไปนะครับครอบครัวบ้านๆจากเพจคนเหนือครับ